เจ็บปวดมันเจ็บไหมเวลาที่เราจับมันร้องไหม
ไม่ร้องค่ะแต่ว่าชัก
แต่ว่าเวลาเราจับเสร็จปุ๊บก็คือชักถ้าเขาแบบตื่นเต้นก็คือชักมาเลย
นี่ ใช่บางทีแบบ
นี่คือกลับมาเป็นนานยัง
เนี่ยเพิ่งจะเป็นมาต้นเดือนพอ
หยุดยานานยัง
หยุด2 ปีได้แล้วคุณหมอเขาให้หยุดยา2 ปีก็คือ
อ๋อ
เป็นเหมือนบริเวณช่วงโคนขาเนี่ยแต่เราไปจับโดนโดนไม่ได้เลยบางทีเราไปจับโดนตรงที่เขาชักก็คือเขาจะชักปุ๊บปับเลยช่วงต้นคอ
อืม
คุณหมอเขาก็เคยแบบ
มันน่าจะเป็นแมวที่เขาเรียกเซนซิทีฟกับเรื่องของความเจ็บปวดอะค่ะไวแล้วก็พอมันเคยมีระบบประสาทที่มีปัญหาอยู่แล้วอะ
มันจะเป็น
มันก็จะกระตุ้นแล้วก็ชัก
ใช่ค่ะ
แต่ทีเนี้ยพอเราหยุดยาว่าเลเวลเหมือนกับว่าตัวระดับยาในเลือดอะมันน่าจะณเวลาเนี้ยมันน่าจะครอบคลุมการชักไม่ได้แล้วว่าจะต้องกลับมากินจนสะสมระยะระดับยาอีกสักหน่อยหนึ่งเพราะไม่งั้นมันก็จะเป็นอาการชักแบบนี้แหละแล้วเขาก็กินหลังชักเขากินได้ปกติไหม
ใช่ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ ชัก หอบยังไม่กินหอบเหนื่อยหอบลิ้นห้อยเลยแล้วก็
เหรอ
จะมีสมมติว่าเขาจะสมมติเขาจะนอนแล้วเขาจะเหมือนเอาขาหลังมาเลียทำความสะอาดเก่งมันยืดยืดยืดเก่งเก่งขาหลังมาพอได้พักหนึ่งเอาแล้วชักชักโอ้โห
อืม
ชักแบบหัวสั่นหัวคอนหมดเลยอะค่ะ
โอเค ได้ได้ได้โอ้แต่ในหูก็ไม่ค่อยโอเคนะเนี่ยหูก็มีไรไหมเนี่ยหยดหลังไหมได้หยดไหม
จดก็ได้ค่ะแล้วก็
ในหมอ ขอเช็คอะไรในหูก่อนนะ
ทีนี้หนูอยากทราบว่า มันเป็นอาการอะไรคะที่ว่ากลับมาชักเนี่ยแหละค่ะ
มันจริงๆมันน่าจะมีอะไรที่เป็นปัญหาให้เขา กับระบบประสาทเขาอยู่ก่อนแล้วอะค่ะ คือหมอไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่ารักษาอยู่อะคือวินิจฉัยถึงไหนแล้วได้ไปทำซีทีได้ไปทำอะไรไหมหรือว่า แค่ละลองทดลองการใช้ยาระงับชักลองดูเฉยๆอ๋อไม่ได้ไปวินิจฉัยต่อใช่ไหม
ใช่และใช้ยา ใช่ค่ะ
คือปกติถ้าเจออาการพวกนี้ส่วนใหญ่เราต้องวินิจฉัยต่อไงค่ะเช่น มีก้อนเนื้อมีอะไรเหมือนคือมันก็มองได้หลายแบบคือบางทีมันก็เป็นแค่ระบบประสาทที่มีปัญหา
เมื่อก่อนที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลรักนนทรีย์คือเขารักษาควบคู่กับโรคนิ่ว
ค่ะ
แล้วก็พอเวลาตรวจเลือดตรวจอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเก็บเม็ดเลือดขาวสูง
อื
ตอนนั้นก็มีการเพาะเชื้อแต่ตอนนั้นจำไม่ได้หมอเขายังไม่ได้แจ้งผล
ม จริง เพราะกระเพาะปัสสาวะใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวกับระบบประสาท
ใช่ค่ะ
คือเพาะฉี่เพาะเชื้อของฉี่ถูกปะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าตรวจเจอเจอทุกครั้งก็เจอแบบ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเจอสาเหตุใดโรคใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึ
ก็เอาไปเพาะเชื้อแต่ทีนี้
ออย
ก็
ดูออย
แต่ว่าโรคชักนี่คือหมอก็ให้ยา
ใช่ถ้าอย่างนั้นแสดงว่ายังไม่ได้วินิจฉัยว่า
กิน ต้องกินเช้าเย็น กินต่อเนื่อง
คือหมายความว่าเรายังไม่ได้รับการวินิจฉัยว่าน้องเขาเกิดปัญหาจากตรงไหนไง
ใช
เพีย่งแค่ว่าอ่ะตัวลองให้ยาดูซิว่าน้องตอบสนองกับยาระงับชักไหมเพราะว่าเป็นการรักษาตามอาการก่อนคืออย่างน้อยพอเขาชักเราก็ต้องหยุดชักเขาให้ได้ไม่งั้นมันจะอันตราย
ใช่ค่ะ
ก็คือทำแบบนั้นก่อนอันนี้ก็ถูกต้องแล้วแต่ทีเนี้ยพอเขาหยุดชักหรือสามารถไปวินิจฉัยต่อได้เช่นมีการไปทำซีทีหรือไปทำอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องไปแหละเพราะว่าที่โรงพยาบาลเครื่องมือในเรื่องการทาตรวจระบบประสาทอ่ะมันจะไม่ได้แบบลึกระดับนั้นคือบางตัวถ้าจะต้องเพาะเชื้อจริงๆมันก็ต้องเจาะน้ำไขสันหลังเงี้ยค่ะที่กำแพงแสนทำได้ถ้าน้ำเจาะน้ำสันหลังเพาะเชื้อแต่ว่าถ้าทำซีทีต้องไปบางหัวหิน
อืม
มีแค่หัวหินที่เดียว
อืม
กับบางเขน <laughs> อันไหนยากอันไหนง่ายไม่มีอันไหนง่ายสักอย่าง ถ้าจะดูพวกระบบประสาทเขามีปัญหามีก้อนเนื้อมีรับลิ่มเลือดมีอะไรหรือเปล่าที่ไปทำให้เกิดปัญหาพวกเนี้ยเราก็ต้องไปต่อ
เพราะว่า เขาหายมา2 ปีนี้เขาไม่มีชักเลยนะคะแล้วมีมาต้นเดือนนี้แหละค่ะคือ ไปจับแบบโดน
หมอว่าเป็นเพราะว่าระดับยามันลดไง เวลากินยาระงับชักมันขึ้นสูงเรื่อยๆเป็นภูเขาแบบนี้แล้วเวลาเราหยุดอ่ะมันอาจจะคงอยู่ได้อีกสักระยะหนึ่ง
อ๋อ อืม
แล้วพอมันต่ำกว่าระยะที่คุมได้แล้วอ่ะไม่ว่าเราจะไปจับตรงไหนคราวนี้มันก็จะกลับมาชักเหมือนเดิม
ใช่ค่ะชักบ่อยแล้วทีเนี้ยเหมือนเคยตัวค่ะ
จริงๆปกติก็จะไม่ค่อยได้หยุดค่ะเต็มที่ก็คือให้แค่ต่ำที่สุดเท่าที่เขาไม่ชักแล้วก็ตรวจเลเวลดูว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ตรวจระดับยาก็คือเก็บเลือดตรวจระดับยาฟีโนบาในเลือดดู ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เราพอรับได้ไหมเพราะถ้านานๆสูงเท่าไหร่แต่ว่าถ้าพอ เวลาหยุดยาเราจะไม่หยุดแบบหายขาดหยุดขาดเลยมันจะเป็นเพราะวันเว้นวันหรือทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้น
ตอนครั้งแรกเลยคุณหมอเขาบอกต้องต่อเนื่องเลยหยุดไม่ได้เลยเพราะว่าต้องให้ตัวยามันซึมเข้าไปใน กระแสเลือด
ถูกนั่นแหละเรื่องเดียวกัน แต่ความหมายก็คือพอหยุดไป2 ปีถามว่าทำไมถึงไม่ชักก็เพราะว่ามันยังมีระดับยา
อื
ที่มันข้าง
ม
มันยังเหลืออยู่แต่พอมันต่ำมากๆแล้วเงี้ยคือยามันสะสมได้ไงคะพวกนี้มันอยู่ในเลือดื
อ ม
มันมีระยะเวลาขับออกแต่พอเมื่อไหร่ที่มันต่ำลงเกินระดับที่ ร่างกายเขาจะไปต้านการชักเขาแล้วอ่ะ มันก็จะชักมันก็ต้องกลับมากินใหม่
อืม
ก็ต้องมาดึงระดับยาให้ขึ้นสูงอีกทีหนึ่ง มา หันนะฮะอย่าเพิ่ง
อย่าชักลูกอย่าชักนะอย่านะ
อย่ามาชักใส่กัน อื้อหือหลุดไปแล้วบวมแล้ว ความแรงของเราไม่ธรรมดา